สวัสดีค่ะ เอฟซีทุกผู้ทุกคน ผู้ข้ามางานบุญบั้งไฟพี่น้อง กล้องก็มัวๆ บุญบั้งไฟบ้านนาคำพี่น้อง ผู้ข้าก็มาบ่ทันปานใด เขากำลังสิจูดบั้งไฟ มีเสียงเพลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพลงงานบุญบั้งไฟพี่น้อง ขออนุญาตบัดคำเด้อพี่น้อง ลืมถือคันฮ่มหน่อยเนาะ ได้แต่ควันมันพี่น้อง มาแต่เว้ากันบ่ทันครับ มีแต่พวกยูทูบพี่น้องปิ่นอยู่แถวนี้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว
จอย เอาแล้ว จอยมาพี้ จอยมาอยู่พี้ มาขอโทษนะข้าเจ้า
มา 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 มาซน มาซน
โทษแล้วก็ซื้อ
พี่ พี่ครับ พี่ครับ พี่
อ้าย ฝนห้ามกล้อง
พอดีแม่เพลงนะเว้ย
มาพ้อสาวจอยพี่น้อง สบายดีนางนะแม่
นี่พอเบียดเรื่องไหน
โอ้ย คือ
โอ้ย ก็ซื้อให้ข่อยกินแหน่ ยังว่า
สบายดีให้นางแหน่
คือลาย
ก็ซื้อให้กินแหน่ สบายดี เสียหมากกะลอกให้นะ เทื่อ 400-500
แต่เพิ่นยากกันกินหยังพี่น้อง
โอ้ย
กินน้ำแซ่บ
โอ้ย
100 ที่เท่าไหร่ 40 บ่
ดำละเทื่อมันลงมา
100 ที่ 40 บ่
บ่ทันบั้งไฟมาถ่ายเอากันเอง
โอ้ ได้บ่เนาะ
ได้ ได้
น้ำยังคือบ่แปลกแนวแท้
ให้
มันคือขี้ลุยแห้งแท้นี่
บ่ได้จองนะฮะน่ะ น้ำแซ่บขึ้นไปตรงนี้บ่
บ่ เอาตัวใหม่ตัวนี้มันอันนั้น
บ่ได้จองตัวนี้นะ
ตองอยู่
นางจอยบ้านบางได้เข้าโฮม นางโฮมได้เข้าโฮม
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเอามา
คนเอาอีกอยู่ลูกนะ แม่นโทรศัพท์ตกหรือวะ
ข่อยสิได้คนออกเบิดได้บัด
เจ้านี่เวียกบ่มีงานเราอะ เฮาจ่ายสองขวด 50
จ่ายแล้วก็เรียก
เอาก็เลยบ่เกี่ยว บ่เกี่ยว
ของเจ้าเอ้ย ข่อยขอนำเจ้า บ่เกี่ยวกัน เจ้าสิเอาไปพุ้น
เอาอีกไหม
บ่เกี่ยวเด้อ เฮามาเข้าใจเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นพากันซื้อน้ำกิน เขาเพิ่นหิวน้ำ
บักลี่
ใครยังเห็นแก่นะ
โอ้ย เปิดได้แม่ตู้
เอาเปิดได้แม่ตู้
ตุ๊กนี่
ก็เปื้อเบิดบ่แห้ง
คุยบ่
ได้ไปสองขวดวะ
ฮะ บ่ละจ่ายขวดหนึ่ง
ว่าแต่ใบแสนพี่อ้ายเอ้ย
เออ ใบแสนนี่แหละ ขอนำ
คือฝนตกบ่
สองกระโดดนะ
ฝนตกพี่น้องอยู่นะ
ขี้ข้านลงมาซื้อใหม่
แล้วก็อยู่ในก้นรถตู้พี่น้อง ฝนตก
ขี้ข้านลงมาใหม่นะนี่
เออ ลงนะพ่อค้า
อุ้ย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆ มื้อแลงหมานๆ เฮงๆ คือเก่า
เฮงๆ รวยๆ
บ่ เจ้าอย่าจูบเพิ่นเพิ่นบาดนี้
อย่าแล้วให้พ้นได้
มาในหั้นเขาฮ้องเข้า เข้าไปเบิดนี่ แต่ว่าคักบ่จัก
อยู่ไสเฮ้ย
งานแม่เขามา เออ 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 เออ
เขาก็สิตบหนีซะแล้ว ไปเลยเฮ้ย
ว่า
นางละมาถืกกับฝนตก
ฝนตกก็รีบไป
หาบ่อนลี้ไผลี้
สิเมือละบ่
เมือไป
อ้าว นางละหากะมา
เอากระสอบมาใส่เมือนี่
บัตรจอดรถ
สอบขาวน่ะ สั่งเอากระสอบบ่ได้ โอ้ย ซื้อตั้งหกขวดแล้วเนาะ
ขอบใจหลายเด้อแม่ แท้ก็พอแถมอีกสักสี่ขวดหนึ่งก็ดี
แถมมาสี่ขวดหน่อยนะ
ปะนางแน่ ไปปะนางแล้ว
ไปมา
ฝนตกพี่น้อง เขาไปปะนางไปเลย
ไปเบิดแล้ว
ถ่ายคลิปบ่ทันพี่น้อง ฝนตก ถ่ายเอาฝนนี่ให้พี่น้องเบิ่ง อยู่กับพ่อค้า มาใช้นำพ่อค้าพี่น้องเอ้ย เขาย่านบัดคำ <laughs> ไปบ่ได้ ฝนตกแฮงๆ พี่น้องเอ้ย เอ้า คือตกซะวะ หลานก็บ่เห็นพี่น้อง ฝนตกละปันป่องไปกับหลาน อ้าย บั้งไฟบักใหญ่ ทันได้แล้วนะ บั้งไฟบักใหญ่
แม่น ทันได้จุด
ถ้าบั้งไฟล้านก่อนพี่น้อง ฝนตกแฮงๆ พี่น้อง ข้างโคกอยู่พุ้นนะครับ ผู้ค้านะ ฮูบไม้ก็มี ผู้ค้าเนาะ ขอส่วนนำพ่อค้า คันแต่เพิ่นใจบุญพี่น้อง หลานก็บ่เห็นกัน ปันป่องกันไปบ่เห็นเลย ถ้าเบิ่งมาจุดบั้งไฟพี่น้อง ถ้าว่าจะเข้าเด้อ ว่าพี่น้องเอ้ย บ่ทัน ถ้าบั้งไฟก็ได้ พุ้นแหละฝนเซาจังสิเบิ่ง แฮงอีหลีเนาะ แฮงได โอ้ ปันป่องกันไปพี่น้องเอ้ย ผู้ค้าฮุบไม้ก็มี โอเคพี่น้อง รอสะโลลุ้นบั้งไฟ โอ้ย จะเป็นมีโจ๊กนะ ย่างมาก็ได้นะฮะ
บ่คิดว่าฝนสิตกเนาะ
แม่น มาส้นนำพ่อค้าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิจุดแล้วบ่ เพิ่นสิจุดบั้งไฟใส่ฝนพี่น้อง ฟังเด้อพี่น้อง แนมเด้อ โอ้ย กล้องฮะ อ้าย บ่เห็นครับพี่น้อง คาโหลด <laughs> เอาในเงินนะอ้าย อ้าย ควันพี่น้อง ควัน ควันบั้งไฟ
แม่นอันนั้นน่ะตายถือควันไฟ
แฮงตกแฮงพี่น้องเอ้ย
เอามากินเพื่อน
แฮงขนาด บั้งไฟยังลอยอยู่นำ บ่ทันได้จูดเด้อพี่น้อง บั้งไฟพี่น้อง ใกล้สิจูดปะคาฝนพี่น้อง จะไปจูดไปนี่นะ
เขาเจ้าว่าได้หรือบ่ได้ก็ต้องลอง เขาเจ้าว่า
ลองเบิ่งบ่ โอ้ แบกไปเลยพี่น้อง เพิ่นสิจูดกลางสายฝนเลยพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นกำลังสิจุดบั้งไฟกลางสายฝนพี่น้อง รอลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์ผู้ข้าก็มีแต่ฝน ลุ้นเด้อพี่น้อง ลุ้นเด้อ เพิ่นกำลังสิจุดไฟกลางสายฝนพี่น้อง บั้งไฟ
มีคนเมื่อยเลยบ่
นางก็อยู่ไกลก็ ก็อยู่ไกลคนละ อ้าย ฟ้าเหลื่อมบ่ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แนม พี่น้องแนม
จูดแล้วบ่
มันสิบ่ปิวมาหาบ่เฮ้ย มันสิบ่ระเบิดบ่
จูดแล้วบ่นะ คือแรง
เขาโปกเด้
เขาเจ้าย่านฝนตกใส่ลองจูดมันก็ลองโปก
จูดแล้ว แนมเด้อพี่น้อง แนม แนม ผู้ข้าก็มือสั่นๆ
น้ำใส่ไฟฟ้าบัดนั้น สายน้ำมันเปียก มันสิบ่ช็อตใส่บ่
เห็นแล้วมันสิบ่ระเบิดฮอดเฮาบ่ ฝนตกกะจูดพี่น้อง เอ้า ยังบ่จูดอยู่บ่
บ่เข้าธรรมชาติ
ซ้อมพี่น้อง ซ้อม
งามมาเลย
เห็นบ่
ขึ้นงาม ขึ้นงาม
ฮะ คืองามเนาะ ถ้าโหลดพี่น้องบ่เห็นปานใด ดูควันพี่น้อง เบิ่งควัน
เอาเขาอยู่ทางรถก็ได้บ่ เปียกไปเลยทางรถ
ควันพี่น้อง ควัน
อยากใส่
ลุ้น ลุ้นพี่น้อง ลุ้น บั้งที่ 2 ต่อไป เอ้า ยังสิขึ้นไปอีกอยู่ พี่น้อง เบิ่งในฝนตกนะ ป๊าดโธ่ เมือบ่ได้พี่น้องเอ้ย กลางโคกกันเลย
แม่นบ่
ได้
รู้จักเรา
เบิ่งได้กว่า
ผู้ใด
โอ้ย อย่ามาเสือเด้
ฝนตกพี่น้อง ไปใกล้บ่ได้ น้ำหลายขนาดพี่น้อง
คนอื่นไหน โอ้ย
เสียงดังก็คือกัน
เด่น
ขึ้นแล้วพี่น้อง ผู้หาค่ารถบ่เห็นพี่น้อง
อีนาง
นะ
มึงบอกว่าคน
เจ้าฮู้จักนั่นแหละกับลุง
บั้งไฟใหญ่พี่น้องอันนี้นะ รอเด้อพี่น้อง ลุ้นเด้อ
ว่าเป็นลูกบัดนี้ได้
แต่ไปยืนอยู่ใกล้ๆ เด้อหั่นนะ คือสิคักว่ะ อ้าย หว่านเงินบ่ อ้าย หว่านเงิน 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 ไปไปอ้าย หว่านเงิน อ้าย บ่ทันดอก มาแต่เว้า
เอาลังเบียร์ขึ้นทางรถเด้อค่ะ
อ้าย เพิ่นหว่านเงินพี่น้อง มาแต่เว้าบ่ทันดอก พี่น้องได้หลายกว่าหมู่ เงินหยัง เงินกีบหรือเงินนั่น เตรียมโตพี่น้อง บั้งไฟใหญ่พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่กลางๆ อย่าพับตาเด้อพี่น้อง หว่านเงินน่าจะได้เด้ หนึ่ง สอง บ่ เตรียมตัวเด้อพี่น้อง อย่าพับตาเด้อ
แอน เอาหลุดมันนี่
ฝนก็สิเซาเลยแหละ
แอน อย่าเพิ่ม เบิ่งเขาจูดก่อน
ไปฟังนี่ก่อน
ขนาดผัวมึงก็เฮ็ดตดโปดอยู่แอน ผัวมึงก็เฮ็ดตดโปดอยู่ในฮ่มมันนั่นบกนะ
รอลุ้นเนาะ คือบ่จุดจักเทื่อ มันบ่ติด ฝนตกฮำ เริ่มใหม่พี่น้อง บั้งไฟใหญ่นะ บั้งไฟกลางๆ
ใหญ่เติบ เดี๋ยวเอาไปแหย่ใหม่
เตรียมพี่น้อง เตรียม อย่าพับตาเด้อพี่น้อง บั้งไฟใหญ่เติบส่ำขา
ยาวเนาะ
เตรียมโตเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นคักอีหลีนะพี่น้อง
ไปโง่
เทเลย กล้องมีแต่น้ำ พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ จะใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นางเด้อพี่น้อง ผิดพลาดใดขออภัยเด้อ มื้อนี้ก็ฝนตกแฮงๆ มาถ่ายคลิปก็ได้พี่น้อง บ่คักปานใด